เหมือนคุณหมอมีหัวคล้ายๆโรคอันนี้แหละค่ะ หมอพูดก็เลยว่าให้โทรหา หัวหน้านฤทธิ์ก็เลยโทรก็เอาเบอร์โทรให้อรพันธ์โทรหาก็เลย หัวหน้านฤทธิ์ก็เลยว่าที่แรกแม่ท้องเกียรติเป็นคนโทรเองค่ะ
นรินทร์นี่คือผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอสมาน
ค่ะ อันหัวเขาต้องถามเขาดีๆเด้อว่าเขาไปคุกขี้กันบ่จังซี่ไหมค่ะก็เลยเว้าซ้ำนี่แหละค่ะเขาบ่ได้เว้าหยังหลายกว่านั้นแล้วก็เลยว่าแม่ท้องเกตบ่ครับจ้าอันคันว่ามันหลายคือบ่ขอเนาะครับพะนะเอ้าแม่ท้องเกตก็เลยงงไหมค่ะก็เลยแล้วบ่ทันได้ฮู้แล้วผมเว้าหยอกซื่อผมบ่ทันได้ฮู้ก็เลยเว้าถามกันนั่นล่ะค่ะแล้วก็เลยโอ้มันเป็นจังซี่เองแล้วว่า ก็พ่อโมงวันจันทร์ก็เลยได้ไปคุยกันที่สถานีตำรวจนะคะหัวหน้าก็เลยเอิ้นหัวหน้าไชยาไปนำประธานผู้ซอย แม่แปลงกายหมู่นี่แหละนางหมู่นี่ลูกหลานนี่แหละค่ะไปนำกันไปฟังนำกันบ่แม่นว่าเอิ้นเอาไปเป็น อีหยังเนี่ยค่ะเอิ้นไปเป็นฟังนำกันว่ามันเป็นจังไดจังซี่ค่ะแม่นเป็นฟังว่ามันเป็นจังไดมันจังไดเป็นคนเว้า
สักขีพยาน
ว่ามีเขตของแม่ท้องเกตอะว่าเป็นไข้สิไข้วัดไข้หยังสิไหมค่ะ ก็เลยเว้าในที่ประชุม ค่ะ ก็ออกจากนั้นก็มากินข้าวก็ผู้ใหญ่บ้านก็เรียกเขาไปหาบ้านก็เลยไปคุยกัน กับตกลงกันความเป็นจริงนั่นก็ไอ้ว่าปรับ5,000ถ้าแม่ท้องเกตเขาไอ้ผู้ใหญ่บ้านก็เลยถามว่าจังไดเขาจะปรับ5,000แม่ท้องเกตก็ได้เว้าอยู่ว่า ปรับเท่าใดก็ปรับตัวก็เลยวางสิ่งไหมค่ะขอท่านเส้นดอกขอนมือจ่ายเงินสิจังสิเส้นก็เลยวางสิ่งค่ะ ไอ้เขาเจ้าพยาบาลก็เลยถามว่ามือใดแท้สิจ่ายเงินนั่งนั่นแหละถามว่ามือใดสิจ่ายเงิน ใครคอยถามเขาเจ้าแล้วเขาก็สิจ่ายวันที่1ก็ได้ว่าอยู่ค่ะก็ได้ยอมว่าเจ้าของบอกวันที่1อยู่แล้วนั่นล่ะ พอวันที่1นี่ก็ให้ ท่านผู้ใหญ่บ้านโทรมาว่าเกินทุ่มหนึ่งไปสิแกล้งคว่ำ ก็เลยว่าก็เลยโทรหาหมู่หัวหน้าไอ้ไสยาหัวหน้านานิดหมอพูดนี่แหละค่ะว่าปรึกษาเพิ่นเนาะเฮาบ่มีทางไปไหมค่ะอสมตาดำๆบ่มีทางไปเด้อค่ะก็เลยปรึกษาหัวหน้าที่เพิ่นรู้จัก
เสี่ยงที่สัมผัสโรคต่างหากเขาเฮ็ดงานด้วยความสัตย์จริงแล้วก็เสียสละมาตลอดสุดท้ายมาเจอจังซี่ผมก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของอสมเฮาครับ
อืม สุดท้ายเขาจะเฮ็ดจังไดบัดนี้
สุดท้ายก็รอหมายศาลหรือ หมายเรียกจากทางรพจากสภครับ แต่ถ้าเขาคิดว่าอยากมาทำความเข้าใจจับมือกันขอโทษขอโพยกัน ผมสิมานำรับฟังนำแล้วก็ให้รับขอโทษขอโพย แต่ถ้ามีการปรับกันแม้แต่บาทหนึ่งนี่มันเป็นมาตรฐานที่ไม่ถูกต้อง ผมไม่ยอม ผมก็ต้องยืนยันพาอสมผมสู้ ทุกขั้นศาลครับที่หมิ่นประมาทเรื่องไหนก็แล้ว แต่ผมก็ต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรีอสมครับ
ที่เฮาเฮ็ดหน้าที่นี่ มันน่าจะเป็นการละเมิดเขาบ่หรือว่าเฮาเฮ็ดโดยความหน้าที่ตรงไปตรงมาในบทบาทของอสมจริงๆแล้ว
จริงๆพวกผมที่อบรมนะครับ คือการ เอียงกับเขาว่า คนเข้าพื้นที่ต้องรายงานตัวต้องอสมหรือผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ต้องแจ้งกับเจ้าที่สาธารณสุขเป็นอันดับแรกว่ามาจากไสพื้นที่ไสท้ายสำเนาบัตรนี่คือหน้าที่อสมต้องเฮ็ด เราการให้ข้าวนี่ผมว่าไม่ละเมิดเลยครับ ก็ในเมื่อมันคลัสเตอร์มาจากนี่มีผู้ติดเชื้ออยู่ในพื้นที่หมองนี้ เราคนที่ถือก้าวหานี่ว่าไปคุกคีอยู่หันเขาก็ต้อง safe ไหมครับให้ข้าวกับคนที่ไปสัมผัส มันสิติดต่อเรื่อยๆ ผมมาเฮ็ดตามหน้าที่ถูกต้องเลยครับ เพียงแต่ไปกระทบกระทั่งเขานิดนึง แต่มันก็เป็นวิกฤตจังสี่มันว่ากันบ่ได้ นะฮะ
กระทบกระทั่งหมองใดที่ว่านิดนึงหมายถึงว่า
ก็คือว่าอาจสิไปเอ่ยชื่อเขาแน่
เอ่ยชื่อเล่นเขา
ครับ มันก็ยอมรับว่ามันต้องเอ่ยอยู่แล้วไหมครับ เพราะว่าด้วยพรกควบคุมเขาก็แต่ว่าอยากให้เอ่ยชื่อผู้ป่วยพุ่นละเนาะแต่ในพื้นที่ก็บอกลูกบอกหลานว่า ผู้นี้ไปอยู่กังสี่ มันก็หูจักกันนะก็เอิ้นชื่อเล่นกัน มันก็บ่น่าสิเป็นถึงขนาดหมิ่นประมาทปานนั้น
ตลาดปลาเนี่ยบอกครับประมาณ3
เนี่ย
กิโลครับ ถึงแล้ว ดี ดีนั่น
ก็ต้อง